แรกนะครับมาดูครับ
โอ้ย
อันตาครับ
นี่ครับกันตะ
โอ้ย
เว้นจังหวะรถดีครับแล้วจังหวะพลิกรถนั้นพร้อมกันกับเอ็มเลยครับ
โอ้โห
นี่ถ้าพลิกได้พร้อมมันเหน็บในได้ครับ โอ้
โอ้ดูครับคุณเอ็มครับตีไม่ออกครับ อันตาตามประกบดีเหลือเกินครับ
โอ้โห
โอ้โห โค้งแรกทำได้ดีครับ
โอ้โหชิดเข้าไปครับมิสเตอร์ซี
โอ้มิสเตอร์ซีก็พยายามตามทิมตามประกบครับดูครับ
โอ้
โอ้
ยโอ้
ยแล้วก็โอ้โห
ย
โอ้พลาดไปเองครับสำหรับมิสเตอร์ซี
ครับ สตาร์ท drift ออกมาใน apex แรก
ดูครับ
มิสเตอร์ซีเปิด angle เต็มนะครับสะบัดรถตรงนี้ ชาตามไปติดๆ
โอ้โห ชานี่ แหมพยายามจ้องจะเข้าไปประกบนะครับแต่ว่า มีระยะอยู่นิดนึงครับ
โอ้โห
เอา
โนมุระวงแล้วเหมือนกันครับใน run ที่ 2 ให้ 6 เท่า ก็คงเป็นชาวครับและอุเอโนะก็ให้ชาวครับคนที่เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศเจอกับกันตะซังนั้นเป็นมิสเตอร์ชาว
มิสเตอร์ชา
อ้าว
อ้าว
น้ำเดือดครับ
เอาแล้วครับ
รถชาวนั้น overheat ครับ
เอาแล้วครับ
เอาแล้วครับ
และจะ ยังเหลือรอบชิงด้วย
เอาแล้วครับ ท่านผู้ชม
โอ้ยเกิดอะไรขึ้นครับกับรถชาว
นี่คือคันที่จะเข้ารอบชิงนะฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าหม้อน้ำปริหรือว่าฝาแรงดันมันไม่ไหวครับ
ลุ้นกันไม่ถูกเลยนะฮะ
โอ้โห
โอ
อยู่ดีๆมาเวนี้ได้ยังไงนะฮะมาลุ้นกันตรงนี้อีกนะครับ
้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ต้องกลับไป service ครับขอให้ หม้อน้ำปริเฉยๆผมเชื่อว่าช่างสามารถเชื่อมได้
ครับ
ครับผม
โอ้ยป๊อปไล่เข้ามาได้ครับ เอาละสิ
โอ้
โอ้
ย
ไม่ธรรมดา
ย
มาสิ โอ้โหครับชิดลูกนี้
โอ้
พลิกกลับมา
ย
โอ้โห
สุดยอดจริงๆ
โอ้โหดูตามไล่ชิด โอ้โห
สุโคย
เทคนิคระดับโลกครับ
โอ้โหโยนมาค่อนข้างลึกครับเอเปกแรก
เปิด angle เข้าหา apex โอ้โห
รอบนี้ speed ของเอ็มแปลกๆครับไม่รู้ว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
โอ้คุณเป้ตามโหดมากฮะ
โอ้
อ้า
ย
ว่าแล้วเรียบร้อยเลยครับ
วอะไรก็เกิดขึ้นได้ รถขึ้น
เฮ้ย
โอ้
ออกจากรถครับ
ตัดไฟครับตัดไฟครับตัดไฟครับ
พี่เป้ออกจากรถครับพี่เป้ออกจากรถครับตัดไฟเลยครับ
ตัดไฟครับ ตัดไฟครับพี่เอออกครับ
โอโรเป้มีปัญหาครับน่าจะเกิดจากการที่เมื่อสักครู่นั้นเข้าไปติดกับเอ็มเยอะมากครับจนต้องตัดคลัตช์แล้วก็เบิ้ลคันเร่งรอครับ เป็นไปได้ว่าลูกสูบกับการสูบนั้นทะลุออกเสื้อสูบมาแล้วครับน้ำมันเลยไหลออกมาขนาดนี้ครับ
อย่าลืมตัดไฟด้วยนะครับ
มันหลุดหรือเปล่าครับแต่ว่ามันเยอะขนาดนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นท่อเบนซินแล้วครับ
เอาละครับนี่ครับดูครับน้ำจิตน้ำใจของคาวาบาตะครับผม
เอาตาสางครับ แม่อยากจะช่วยครับ โอ้
ลงมาให้กำลังใจนะครับแต่ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
เอาครับ เป็นกำลังใจ
ช่วยสอนได้นะครับแต่แตะไม่ได้นะครับ
ท่อนี้
โอ
อ๋อขันล็อกครับขันล็อกครับ
้ย
ช่างว่ายังไงครับ
อ้าว อะไรครับเนี่ยอะไรกันนี่ครับเนี่ย 25 วินาทีสุดท้ายครับ
ยังไงครับ ไม่ได้เหรอครับ มาถึงขั้นนี้ต้องขยับรถเอาใจคุณผู้ชมหน่อยครับ
เอาละครับ มาชิกามาชิกา